ครับ
ตัวนี้นะครับคุณพี่นะครับเป็นรถบ้านจริงๆนะครับเอามาตี
ครับ
turn แลกรถกันไป
ใช่ครับ เป็นรถบ้าน
นะคันนี้ขับดีมาก
เป็นรถที่ลูกค้ามา turn turn แล้วก็ออกรถใหม่ที่เราไป
วันนี้นะครับคันนี้เป็นรถปีสิบสี่ตัว
นะครับผม
V ขายที่ราคาเท่าไหร่ดีครับ
อ่า เอาไปเบาๆนะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เงินเดือนก็สัก หมื่นห้า
ให้หมื่นห้าผมก็ปล่อยเลยอะ
หมื่นห้า หมื่นห้าสลิปคาร์บอนประวัติดีฟรีดาวน์
นะครับคันนี้นะครับผ่อนตกเดือนประมาณเท่าไหร่ดีครับ
ครับ ผ่อนตกเดือนเท่าไหร่ ราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน คันนี้เบาๆ ผมว่าเอาสัก เจ็ดพัน แล้วกัน
ครับ
นะ เจ็ดพัน กว่าๆ ไม่ข้าม
ครับ
แปดพัน หรอก นะ มา present ตัวรถกันต่อ
อ่ะ
เราคุยโม้เรื่องอาชีพกันไปแล้ว
เราให้เห็นความเดิมนะครับไฟหน้าครับพี่นะครับ
ไฟหน้านะครับ ให้เห็นว่าขาวก็ขาวครับ เหลืองมีนิดหน่อย อันนี้เหลืองเป็นเพราะว่า
นิดหน่อย เหมือนโดนแดดใช่แล้วเราเรายังไม่ได้ขัดด้วยนะครับ
น้ำยาขาดน้ำยาขาด แต่คืออยากให้บอกไงว่าว่ามันเป็นโคมเดิม
ใช่
นะ
แต่นี่นะครับสีบางนะครับสีบางไม่มี
ไม่ใช่สีบอลนะพี่
ไม่ใช่ครับสีบอล
อ๋อ สีบอลนะ
<laughs> นะครับ
นิดนึงก็เอา
สีบอลสีบอลแต่บางนะครับหรือที่เขาเรียกว่ารถไม่มีโดนมาไม่มีเก็บสีนะครับล้อแม็กลูกค้าก็ได้ทำการเปลี่ยนมาให้
ครับ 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 เปลี่ยนมาให้เลนโซ่
นะครับเสร็จสับ
สวย ๆ เลย
มีชุดแต่งนะครับสเกิร์ตนะครับดูนะครับเป็นของอะไรครับคุณพี่นะครับ
ครับ ใช่ อ่าซีนิตครับ ร้านซีนิต
น่าร้านซีนิตนะครับ
นะครับผม ตัวสุดท้ายสังเกตครับ ไฟ แอล อี ดี เนาะ
ครับ
ถ้าเป็นตัวตัว ศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์ เนี่ย ไฟเบรกจะอยู่ด้านด้านด้านเนี้ย
อ่า
จะเป็นแค่ไฟฮาโลเจนธรรมดาสองไส้
ถูกต้อง
นะ แล้วก็อันนี้จะเป็น แอล อี ดี แล้ว
แอล อี ดี จะมีเม็ดมาคือพูดง่ายๆจะแพงขึ้นหน่อยละ
ใช่ ใช่ จะแพงขึ้นหน่อยใช่ เพราะว่าปกติตัวเก่าก็จะหาแปลงตัวใหม่ได้
<laughs> ใช่
อย่าว่าแต่ใครเลยผมก็
มันสวยมันสวยนะครับ
มันดูดูดีขึ้น
มัน มันหาใส่กันได้เพราะเบ้ามันเหมือนกัน
ใช่แล้วก็ ใช่ แล้วก็จะมีอีกอันที่ฮิตกันก็เป็นไฟทรงไฮบริดนะ ที่จะเป็นไฟใสสีฟ้าๆอ่า
ไฟใสเลยนะครับอ่ะ
นะครับ เนี่ย เดิมไม่เดิมดูดิ
นะ
ผ้าคลุมรถยังไม่แกะเลย
ใช่ครับนี่
อุปกรณ์ Honda ที่แถม จริง ๆ ยุคนั้นนะเขา Honda ชอบแถมอุปกรณ์ฉุกเฉิน
นี่นะครับอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตนั่งนิดนึงนะ
ครับ
สายนี้นะครับมายังไงก็อย่างนั้น
รับน้ำหนักได้เป็นตันเห็นไหมครับ พี่หนึ่งนั่งลงไปแล้ว
ไม่มีใครไปแกะไม่มีใครไปอะไรของมันนะครับนี่กระเป๋านะครับ
ครับ ครับ ครับ
นะ
เนี่ย ชุดอุปกรณ์ฉุกเฉินยังอยู่ครบเลย
ผ้าคลุมรถ
ครับ
ไม่เคยแกะออกจากถุง
ใช่
ไม่เคยแกะนะครับ
จริง ๆ ถ้าเกิดไม่ได้จอดใต้ต้นไม้ที่เป็นต้นไม้มียางอ่ะ ผมก็ไม่ค่อยแนะนำให้คุมเท่าไหร่อ่ะ
กระดาษกระดาษนะครับบาร์โค้ดของฮอนด้านะครับ
ของแท้ของแท้ ของแท้จากศูนย์
มายังมีนะครับไอ้กัน
ใหม่มากคันนี้
ถูกต้อง
ใหม่มาก
แล้วก็นะครับ
เนี่ยขนาดนี้ยังมีไม้อัดมาลองอ่ะ
นะเห็นไหมครับกลัวกลัวรถไม่ดีเอ๊ะเดิมนะครับไม่เคยแกะ
เนี่ยครับ ตะคงตะเข็บเนี่ย sealer
เดิมหมด
sealer อยู่ครบหมดยางยังมีขนยังไม่เคยลงถนนเลย
ไม่ ใช่ ไม่เคยแกะออกมาครับ
ถ้ายังไม่ถ้ายังมีขนนี่เขาเรียกยังไม่ลงถนนใช่ไหมพี่
ใช่ครับแล้วก็ได้สปอยเลอร์นะครับ
ครับทรงมูเก้น
นะ
มาไปดูภายในกันเลยทุกคนอาจจะสงสัยนะครับ
นะครับ
นี่เป็นเบาะหนังหุ้มทับนะครับ ถามว่าข้างในเป็นกำมะหยี่เหรอ เปล่า ลูกค้าเป็นคนที่เรียบร้อยมาก
ใช่
หนังหุ้มทับหนังอีกที
เออนะครับ
ลูกค้าจะเรียบร้อยไปไหนเนี่ย อ่าตัว change ถามว่า จี อี ตัว change ได้อะไรนะครับผม จี อี ตัว change สิ่งที่ได้มาก็คือหน้าปัดเนาะไฟพวกนี้จะเป็นจุดสีส้มของเดิมจะเป็นจุดสีฟ้านะครับผมคันนี้ภายในค่อนข้างสะอาดและใหม่ใหม่ถึงใหม่มากนะครับผมลูกค้าเพิ่มเครื่องเสียงมานิดนึงเปลี่ยนลำโพงหน้ากากนะครับ
ใช่
ฟอนต์ยังเป็นของเดิมอยู่นะครับเพิ่ม sub box มาให้เนาะ
แล้วก็ไม่ไม่เท่าไหร่ครับคันนี้ไม่
แสนหนึ่งแสนนิด
แสนหนึ่งนะครับรถปีสิบสี่นะครับรถหกปีนะครับสภาพดีๆนะครับพวงมาลัยนะครับไม่มีแตก
ๆใช่ ใช่ครับ
นะครับคอนโซลนะครับไม่มีลาย
ใช่ครับ
ปุ่มไม่มีหักไม่มีแตกนะครับอ่ะนะครับไปข้างหน้าต่อนะครับ
นะครับผมมา มาดูห้องเครื่องกันหลังจากที่คิดว่าตัวรถมันเดิมแล้วเดี๋ยวดูว่าเครื่องมันเดิมไหม
อ่ะ
นะครับ มา
ความเดิม
i VTEC
โอ้โหนี่น็อตก็ไม่เคยแกะสักตัว
ครับ
ทำไมเราถึงชอบพูดว่าน็อตไม่เคยแกะ
เพราะเราอยากให้ลูกค้าทราบว่ารถที่น็อตไม่คือแกะรถที่น็อตไม่เคยแกะเนี่ยแต่โอเคมันอาจจะมีแกะจากการทำสี
มันบ่ง ใช่
ครับกับแกะจากการเปลี่ยนอะไหล่ชิ้นส่วนนะอันนี้เราก็ต้องมาดูกันอีกทีนึง
ใช่ แต่นี่มันไม่ได้แกะ
แต่ถ้ามันไม่ได้แกะเลยคือมันจบแล้วครับคือมันเดิม
มันเดิม
นะ
ทุกคนนะครับซื้อรถมือสองก็อยากได้ตะเข็บเดิม
ครับ ครับ
คานเดิม
ครับครับ
สติกเกอร์นะครับ Honda นะครับความหมายของมันก็คือหาซื้อไม่ได้นะครับ
ครับ
ถ้าเกิดว่าถอดเปลี่ยนฝากระโปรง
ของเลียนแบบ ไม่ชัดเจนผมพูดเลยมีแต่เรือนไม่ชัดเจนนี่คือของแท้
นะ นะไม่ ตัวหนังสือจะไม่คมชัดนะครับ
ครับ
ไม่ใช่มันหาซื้อกันได้นะครับของแท้เขาไม่ขายกันนะครับ
ครับ ครับ
อ่า
นอกจากคุณจะไปเอาของคันอื่นมาทั้งฝานะ
ถูกต้อง เพราะว่ามันจะทำให้บ่งบอกแต่มันก็มีเลข number อีก
ใช่ครับ
เนี่ย มันเป็นบาร์โค้ดนี่ครับนี่มันคือเลขตัวถังนะ
ใช่ตรงคือตรงทั้งคัน
นะครับ
นะครับผม
นี่คือเดิม
เครื่องแห้งๆเลยนะครับไม่เคยติดแก๊สทั้งสิ้นนะครับผม
อ๋อยังไม่ได้ล้างเครื่องหรือเครื่องแห้ง
ยังไม่ได้ล้างด้วยเครื่องแห้งครับตากแดดนะครับ
ปี สองพันสิบสี่
ปี
ตัว วี
ตัว วี นะครับผม
ขายที่ราคา
อ่า
สามแสน
สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทครับ
นี่คือราคาโปรโมชั่นผ่อนเดือนละนะครับ
เจ็ดพัน
เจ็ดพันบาท
ครับ
นะครับเริ่มคิดนานเพราะว่ารถหลายรุ่นเหลือเกิน
เงินเดือน
เงินเดือนหมื่นห้าผมก็ปล่อยแล้ว
อาชีพ
อาชีพอะไรก็ได้
อาชีพอะไรก็ได้อะครับคืออย่าอย่าไปติดคุณลูกค้าอย่าไปกลัวว่าออกไม่ได้
แต่ ถ้าคนติด พี่เคยติดบูรูน้องแต่นานแล้วเข้ามาครับ
ครับ
ผมบอกนะครับมองกันดีๆเข้ามาครับ นะ
คือจริงๆอยากให้มาเลือกรถกันก่อนนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะออกไม่ได้ยังไงเชื่อครับเราหาทางให้คุณออกได้อยู่แล้วเพราะอะไรครับ
แล้วเราจะมีอะไรอีกมากมาย เพราะเราคือกฤษดากุดคา
ถูกต้องนะครับเพราะว่าเราอยากขายนะครับผม โอเคครับผมวันนี้ก็ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ